ตื่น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 กับกิจกรรมตัว Show Your Ally กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับกับ ASUS ประเทศไทยนะครับ กับคนที่เป็นสาวกเครื่องเล่นเกมพกพา ROG Ally ที่จะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเล่นเกมท่าไหนกันบ้างกับเครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้นะครับ กับกิจกรรมตัวนี้เพียงแค่เพื่อนๆโพสต์รูปวิดีโอขณะเล่นเกมเครื่องเล่นพกพา ROG Ally ในสถานที่ต่างๆ ลงบนสื่อโซเชียลมีเดียของคุณนะครับ พร้อมกับติดตัว แฮชแท็ก ShowYourAllyTH เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็พร้อมที่จะลุ้นรับของรางวัลมูลค่ามากถึง เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท เลยทีเดียวนะครับ โดยตัวกิจกรรมนั้นก็จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะครับ กับการร่วมกิจกรรมที่ง่ายๆ เพียงแค่ สาม ขั้นตอนนะครับ กับขั้นตอนแรกหนึ่งเลย นั่นก็คือถ่ายรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นขณะใช้งานเครื่องเล่นเกมพกพา ROG Ally ในตัวอิริยาบถต่างๆ กับตัวสถานที่ต่างๆนะครับ ที่แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ โดยสามารถใช้ตัวโปรแกรมตกแต่งภาพต่างๆ ในการแก้ไขภาพและตัววิดีโอได้อย่างอิสระนะครับ สอง อย่าลืมบอกความประทับใจที่มีต่อเครื่องเล่นเกมพกพา ROG Ally ในรูปแบบของตัวแคปชั่นนะครับ สาม อย่าลืมใส่ตัว แฮชแท็ก พร้อมกับตัวแคปชั่นที่ชื่อว่า Show Your Ally ที เอช ไว้ในสื่อโซเชียลของเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมตั้งเป็น Public สาธารณะนะครับ โดยสื่อโซเชียลต่างๆที่รองรับในการร่วมสนุกกิจกรรมตัวนี้ก็รองรับอย่างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok Twitter หรือ X นะครับ และเมื่อเพื่อนๆทำการโพสต์รูปภาพหรือตัวคลิปวิดีโอลงบนสื่อโซเชียลมีเดียแล้ว ก็อย่าลืมส่งตัวลิงก์นั้นมาได้ที่ ที เอช ดอท อาร์ โอ จี ดอท จี จี สแลช เอช เอช จี โอ ที เอส เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็พร้อมที่จะลุ้นรับของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ และทาง ASUS ประเทศไทยก็จะมีการประกาศผลรางวัลในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่แฟนเพจของตัว Facebook ASUS Republic of Gamer ส่วนรายละเอียดของรางวัลนั้น โอ้โห เรียกว่ามีอย่างจุใจอย่างแน่นอนนะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง นั่นก็คือจะได้ เอ็กซ์ จี Mobile รุ่น อาร์ เอ็กซ์ หกแปดห้าศูนย์ เอ็ม หนึ่งรางวัล รางวัลมูลค่าถึง สามหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รางวัลชนะรองชนะเลิศ เครื่องเล่นเกมพกพา ROG Ally แซด วัน Extreme หนึ่ง รางวัล มูลค่า สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รางวัลปลอบใจ ROG Ally Kiri ห้า รางวัล มูลค่ารวม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งรวมแล้วก็มีมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท แต่แต่แต่ตัวกิจกรรมดีๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกับ ASUS ประเทศไทยจัดขึ้นนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ กับโปรโมชั่นดีๆในช่วงวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ก็เรียกว่าเอาใจคนที่ชอบเครื่องเล่นเกมสายพกพา พี ซี โดยเฉพาะเครื่องเล่นเกม ROG Ally นะครับ ก็รับไปเลยกับ Steam Wallet มูลค่า ห้าร้อย บาท สำหรับคนที่ซื้อเครื่องเล่นเกมพกพา ROG Ally ในช่วงวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ และเงื่อนไขต่างๆ ตัวกิจกรรมและโปรโมชั่นต่างๆ นี้ เพื่อนๆสามารถอ่านรายละเอียดแบบละเอียดมากกว่านี้ได้ที่ description ใต้ลิงก์ตัววิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอแวบเพื่อที่จะไปถ่ายคลิปวิดีโอหรือรูปภาพ เพื่อที่จะเข้ามาร่วมกับกิจกรรม Show Your Ally ในครั้งนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ